มาดูไฟ ไฟคริสต์มาส And people. Yeah. มาดูไฟกันยามค่ำคืน ตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ มาดูไฟกันด้านหลัง ไม่หนาวกันเลย นักท่องเที่ยวยังเดินกันอยู่เลย เดินคนเดียว เบียร์กันเนส วัยรุ่นเดินไม่ใส่หมวกกันเลยไม่หนาวกันเลย ข้างนอกอากาศเย็นเจี๊ยบ What's happened? อ๋อ โชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย Yeah, I can see. Why you try not?
No.
ไหน I take yes. See that too. เอ้ย ขับรถต้องระวังนิดนึงนะ เคลียร์กันแล้วไม่รู้เป็นไงบ้าง แม่หนุ่มสาวเขาก็เดินจูงมือกัน อาโอก็พาขับรถอย่างนี้แหละ คุณชายไม่ลง คุณชายกลัวหนาว แอว่า สโตล่า คิด is lie. อ่ะ stop. Okay, can go. น้ำ อันนี้โรงพยาบาล เอ้ย อันนั้น อ๋อ นั้นขยะ ว้าว ถนนมันเอียงๆมั้ยเนี่ย นี่ อันนี้มันดึกแล้วอะนะ คนเขาก็เริ่ม กลับบ้านกันไปนอน ให้ดูหนุ่มสาวเดิน ว้าว ชอบดูไฟตอนกลางคืนอะมันสวยอะ ว้าวว้าว สวยเนาะ คริสต์มาสแล้วไฟสวยอย่างนี้แหละ โอ้ คนดู นักท่องเที่ยวก็ยังอยู่เยอะ ฮาร์ดร็อก อยู่ตรงข้างหน้า ใครอยากไป โอเค เห็นไหม อันนี้ฮาร์ดร็อกนะคะ ฝั่งนี้ก็ฮาร์ดบาร์นะ นู่นเห็นไหมพอเขาเดินเขาก็ ป้องกันให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ขับรถเที่ยวกลางคืน เป็นไงอ่ะ อุ้ยอันนี้ไฟสวยเดี๋ยวต้องส่องก่อน ว้าว สวยไหม สวยอ่ะ ประดับไฟ เมื่อกี้ลืม ถ่ายดู รถเมล์ยังมีอยู่นะ 4 ทุ่ม อันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้สระเป็ด สระเป็ดเป็นที่ชุมนุมของ คนไทยนะคะ ตึกนี้มองเห็นไหมไม่เห็น ในบริเวณสระน้ำ แต่ช่วงสโนว์ลงหรืออากาศเย็นมากน้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง นั่นนะ โอเค ติดไฟแดงอีกแล้ว ติดไฟแดง น้องก็หยุด นี่วันนี้ขับรถพาดูไฟนะคะ โอเค โอเค แค่นี้แหละ วันนี้จะกลับบ้านแล้ว แค่นี้นะ ทักทายก่อน เห็นไหม บ๊ายบาย.